ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ เปรมสองแถวด่วนครับผม มาครับผมก็วันนี้ก็มาดู ไททันหา สองแถว ก็ได้ถึงเวลา จะได้ต่อภาษีแล้วครับ ถึงเวลาต่อภาษีก็ ต้องถอดบันไดครับ ต้องเปลี่ยนโฉมถอดบันได นี่บันไดตรงนี้ก็เอาออกครับ คือต้องเอารถเข้าตรวจสภาพเราต้องเอาบันไดออกแล้วก็ ใส่ฝาท้ายเข้าไปตรวจสภาพถึงจะผ่าน เพราะเมื่อวานขับไปขนส่งแล้วขนส่งบอกว่าต้องใส่ฝาท้าย ขับไปที่ตลอ บอกว่าต้อง ใส่ฝาท้ายมา เราก็วันอาทิตย์เราก็จะถอด ก็มามองดูครับนี่ อะไรเยอะเหลือเกิน ทั้งแผ่นนี้ แผ่นนี้แล้วก็บันไดแล้วก็ชุดนี้ก็ต้องถอดครับ ชุดนี้ก็ต้องถอดออกเพราะว่าฝาท้ายติด ชุดโชฟาเนี่ยก็ต้องถอด แล้วก็เข้าไปตรวจสภาพ มาดูคร่าวๆครับนี่ก็ แต่ก่อนผมก็ทำมาก็ที่ร้านวันชัย ก็ดูดีอยู่นะครับทุกวันนี้เพียงแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดเพราะว่า เลิกขับรถผมก็เข้าโรงงานก็มี จะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างผมก็ปล่อยไว้ก็นานๆครับจะล้างอัดฉีดทีนึง ก็ยังเงาครับเนี่ยมาปีกว่า2 ปีแล้วครับ2 ปีแล้ว ก็ยังเงาอยู่ ว่าปีนี้ก็ นะครับ จะเข้าตรวจสภาพก็บันไดจะได้รื้อออกแล้วก็เข้ารถเข้าตรวจแล้วก็ค่อยไปต่อภาษี ผมเห็นหลายท่านครับที่ถามว่าหลังคา ทุกวันนี้ชุดนี้ครับผมทั้งบันไดทั้ง บันไดทั้ง หลังคาเนี่ยบันไดจะได้อย่างนี้ จะได้ทรงนี้ครับ จะได้ทรงนี้ราคาอยู่ที่ 48,000 ครับ ชุดนี้เลย แต่เบาะไม่ได้ครับเบาะจะเป็นเบาะโชฟาแต่ว่าที่พิงเบาะไม่ได้ 48,000 ถึง 50,000 ครับ ถ้าเพิ่มลูกเล่นบ้างนี่ถ้าไฟเต็มอย่างนี้ก็นี่แหละ ไม่เกิน 50,000 ครับประมาณนี้เลยผมตีคร่าวๆ เผื่อเพิ่มหลายอย่าง อันนี้ก็ไม่ได้ล้าง รถไม่ได้ล้างจอด ผมก็วิ่งงานเสร็จแล้วครับ วันนี้รอบเช้า2เที่ยวก็เข้าบ้าน ก็ให้มาดู รอยตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็บุบ ผมเห็นพี่ๆหลายท่านที่ถามมาครับทุกวันนี้ของมือสองก็ 20,000 ขึ้นแล้วครับของมือสอง ถ้าสภาพสแตนเลสอย่างนี้ ก็ราคา2ขึ้นครับ ราคาหมื่นกว่าบาทไม่มีแล้วครับทุกวันนี้ 20,000 ขึ้นก็ยังหายากแล้วครับของมือสองทุกวันนี้ อย่างน้อยๆเอาอย่างน้อยๆทุกวันนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 25,000 ครับ 25,000 นี่ไม่ขาดครับพร้อมชุดบันไดแบบนี้ ของมือสองนะครับ แต่ทุกวันนี้หายากครับ ไม่มี ก็ให้ดูแค่ข้างหลังครับก็ดูรูปทรงข้างหลัง เอาวันนี้ก็ จะได้รื้อเดี๋ยววันที่รื้อเดี๋ยวผม ลงคลิปให้ดูครับเพราะว่าต้องรถเข้าตรวจสภาพต้องเป็นสภาพไหน แต่อันนี้เข้าไปไม่ผ่านอยู่แล้วครับ ตรวจสภาพไม่ผ่านแล้วนะ ผมก็ เนี่ยราคา มันก็จะอาจจะต่างกับที่อื่น มาแต่ว่าสภาพมันก็ประมาณนี้ครับ บางท่านบอกงานไม่เนียนงานไม่เรียบก็มันก็มีครับรอยต่อบ้างอะไรบ้าง ต่อเลส รอยเลสต่อบ้างอะไรบ้างรอยเชื่อมไม่เรียบร้อย มันก็เป็นไปได้ครับเพราะว่ามัน ราคามันก็ตามราคาครับก็ได้ตามราคา ก็ ใครที่มองเคยดูก็ รู้ครับคนที่เล่นหลังคาจะรู้ว่าถ้าไม่เกี่ยงราคาก็ ต้องไปที่ ราคา เหมาะสมกับราคาสินค้า ของวันนี้ผมก็จะมา พูดถึงเรื่อง ต่อภาษีนี่ครับ ก็ต้องรื้อออกก็คือนี่ มามองดูแล้วก็รื้อออกเยอะอยู่ก็เอาเรื่องอยู่ครับ รื้อบันไดก็น่าจะครึ่งวันนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นครึ่งวัน โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ